ศึกษาเส้นทางก่อนค่ะว่าเส้นทางไหนอะค่ะมีการจราจรที่แน่นหรือว่าเส้นทางไหนอะค่ะมีการจราจรที่ไม่ติดอะอย่างรถไม่ติดอย่างเงี้ยเราก็เราก็ควรจะไปทางนั้น เราควรที่จะ save ตัวเองมากๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโอไมครอนคือค่อนข้างระบาดแล้วก็ติดง่ายมากก็ถ้าเกิดเราเดินทางเนี่ยกลับมาปุ๊บเราควรอาบน้ำชำระร่างกายให้ตัวเองให้สะอาดเลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อโรคอะไรมันจะติดตามตัวเรามาหรือเปล่าค่ะ
จะพกแอลกอฮอล์มากกว่า แล้วก็ใส่แมส
อื
แทบจะตลอดเวลา
ม
เอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะง่ายกว่าเนอะ
ใช่ไหม
เพราะเราก็ไม่รู้
เจออะไรก็ฉีด
เออเพราะเราก็ไม่รู้เลยว่าใครติดบ้าง เราก็ต้องห่างไกลทุกๆคนก่อน
ใช่ค่ะก็เป็นการเว้นระยะเนาะพกแอลกอฮอล์ฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่แมสป้องกันนะคะ
อาจจะ plan การออกจากบ้านก่อนสักวันถึงสองวันนะคะ เพื่อที่จะได้ลดปัญหาการจราจรติดขัด เพื่อที่จะได้แบบไม่ต้องแบบใช้เวลาอยู่บนท้องถนนนานแล้วก็ลดระยะเวลาในการเดินทางประหยัดค่าน้ำมันด้วยค่ะ เราก็ต้องสวมแมสตลอดเวลาค่ะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ ใช้ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์บ่อยๆค่ะ
ช่วงวันหยุดยาวนะคะสำหรับออมอะออมว่าการเดินทางแบบโดยใช้พวกรถยนต์ส่วนตัวน่าจะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างดีแล้วก็ตอบโจทย์กับยุคโควิดด้วย การเดินทางเรื่องแมสอันเนี้ยก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ที่เราต้องใส่ตลอดเนาะแล้วก็พวกการล้างมือสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะถ้าของพี่ก็หลีกเลี่ยงขึ้นรถสาธารณะก็คือจะใช้เป็นรถส่วนตัว
ก็ อืม
มากกว่าในช่วงนี้
ไม่อยู่ในที่ที่ผู้คนพลุกพล่านหรือผู้คนแออัดเยอะเกินไป หลีกเลี่ยงจากการพบปะผู้คนอย่างใกล้ชิด
ทุกๆปีก็จะเดินทางกลับต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่
ค่ะ
ก็คือขับรถส่วนตัวไป
ใช่แล้วแล้วพี่เกลอะคะ
ของพี่เกลนะคะก็อยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหน ก็คือต้องใส่แมสตลอดเวลาอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนชินไปแล้ว
อืม ใช่ เหมือนกลายเป็นเรื่องปกติของโลกขอ่งเราไปแล้ว
ใช ใช่ค่ะแล้วก็แอลกอฮอล์คือเดี๋ยวนี้เราไม่พกแบบขวดเล็กแล้วอะเราพกขวดใหญ่แล้วก็คือฉีดทุกที่ที่ไป
สงกรานต์นี้ก็มี plan กลับบ้านที่ต่างจังหวัดค่ะ ก็ใช้เป็นรถยนต์ส่วนตัวเดินทางค่ะช่วงนี้ อยู่ในที่สาธารณะอย่างเงี้ยค่ะผู้คนพลุกพล่านเราก็ใส่แมสฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์บ่อยๆค่ะ
งดออกจากบ้านไม่ได้เราต้องแบบมีธุระปะปังที่สำคัญต้องออกจากบ้านก็
อืม
safe ครับใส่หน้ากากอนามัย
อืม
ครับผมแล้วก็ล้างมือบ่อยๆกินร้อนช้อนกลางครับ
พกแอลกอฮอล์
ครับ
เพราะว่านี่พูดถึงก็เป็นอีก item ที่สำคัญต้องพกติดตัวแมสใช่ไหมฮะแล้วก็เจลล้างแอลกอฮอล์นี่ถือว่าสำคัญ
ครับผม
ก็ก่อนอื่นก็คืออาจจะมีการเช็คสภาพรถก่อน ก่อนออกเดินทาง อาจจะมีการเตรียมร่างกายให้พร้อม
แต่ถ้าเกิดไปก็จะคล้ายๆกันกับกิฟเนาะก็อาจจะมีการตรวจสภาพรถความพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็ รถที่เราใช้ในการเดินทางด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นในช่วงของเรื่องสถานการณ์โรคระบาดก็ยังก็ยังคงมีอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะระมัดระวังตัวมากขึ้นในการเดินทางหรือว่าท่องเที่ยวก็อาจจะมีการใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ตลอดเวลาเวลาที่เราไปหยิบจับของที่มันเป็นของสาธารณะเนาะก็เรื่องการใส่แมสเป็นประจำนะคะระมัดระวังก็การรับประทานอาหารอะไรอย่างนี้เนาะก็อาจจะเปิดแค่ช่วงที่รับประทานอาหารแล้วก็หลีกเลี่ยง จุดที่มันมีผู้คนเยอะๆนะคะก็ save ตัวเองค่ะ